สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โห หน้าตาสดใสนะคะคุณเกม
ใช่ค่ะพี่ดาว
ทุกคนเลย วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปบ้านมอสซูกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งที่บ้านมอซูนะคะ เขาจะทำเกี่ยวกับอะไรคะคุณโจ
เกี่ยวกับจักสานกระจูดครับ
ค่ะ ก็วันนี้จะมีอะไรกิจกรรมอะไร แล้วก็เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ติดตามพวกเรากันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะนราธิวาสเจอเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรานะคะ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ อยู่กันที่กลุ่มศิลปาชีพกระจูดบ้านทอนทอนอามานะคะอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะมารับความรู้นะคะ จากเมาะซูของเรานะคะ หรือว่านางพัชรินนะคะ บินเจมิงนะคะ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับกระจูดกับพวกเราค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเมาะซูก็จะพาพวกเราไปที่ป่าพรุใช่ไหมคะจะไปดู
ใช่ค่ะเราจะไปลงพื้นที่นะคะดูกระจูดกันจริงๆเลย
ใช่ค่ะ จะไปดูต้นกำเนิดของต้นกระจูดเลยใช่ไหม
ค่ะก็เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ว่าเราเนี่ยจะไปลงพื้นที่กันยังไง ว่าเราจะลุยกันแค่ไหนนะคะ ก็ติดตามกันเลยค่ะ ไปกันเลย
และแล้วตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงป่าพรุกันแล้วนะครับพี่เกมก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือเรามาพบแหล่งกำเนิดต้นกระจูดนั่นแล้วนั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะพี่ซูฟี่
อ่ะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ต้นกำเนิดของแหล่ง ต้นกระจูดแล้วก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นบริเวณที่มีแหล่งน้ำขังอยู่นะครับ
กระจูด ใช่เพราะว่าต้นกระจูดเนี่ยต้องการแบบน้ำความชุ่มชื้นใช่ไหมคะพี่ซูฟี่
เดี๋ยว ใช่แล้วครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพวกเราก็จะพาทุกท่านมาเก็บกระจูดแล้วก็นำไปเขาเรียกว่าไปทำตามกระบวนการต่อไปเดี๋ยวจะมีกระบวนการยังไงบ้างเรามารับชมผ่านVTR
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่ซูฟี่
ครั้งนี้ได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็ตัดกระจูดกันเสร็จแล้วที่ป่ากระจูดของเราเดี๋ยวเราจะไปคัดเลือกกัน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการแยกเขาเรียกว่าแยกความสูงของต้นกระจูดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็คือตามวิธีการเมื่อกี้เลยที่พวกเราทำให้ดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเราจะมาตัดหัวตัดหางของต้นกระจูดเนาะแล้วก็เป็นการคลุกดินพี่ดาวคลุกดินนี้
คลุกโคลน
คลุกโคลนเพื่ออะไรเอ่ยพี่ดาวก็คือ
ใช่ เพื่อที่ให้เส้นกระจูดนะคะ มันเหนียวมันนุ่มขึ้นเวลาสานเนี่ยมันจะได้ยึดติดกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่า ใช่ครับ
หลังจากที่เรานะคะได้ทำการใส่ยางรัดยางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เครื่องรีดกันต่อนะคะ เพราะว่าเปาะซูของเราตอนนี้ก็มารอเราแล้วนะคะ มาค่ะน้องเกม โอเคค่ะ หลังจากที่เรารีดเพื่อย้อมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระจูดอันนี้นะคะ ไปย้อมสีกันค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพอย้อมสีเราก็จะเอามาตากเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่เราจะย้อมสีเนาะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งน้ำให้มันเดือดนะคะ แล้วก็จะมีวัตถุดิบที่สำคัญก็คือเกลือค่ะ แล้วก็อันนี้จะเรียกว่าส้มแผ่นหรือว่าส้มแขกนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีสีนะคะ ตอนนี้ควันเข้าหน้าค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เมื่อน้ำเกลือกับส้มแขกนี่นะคะ ก็จะช่วยมีคุณสมบัติช่วยให้สีเนี่ยมันติดกระจูด แล้วก็ทำให้กระจูดเนี่ยมีสีที่มันแวววาวนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่ส้มแผ่นนะคะ กับเกลือลงไปค่ะ
จำนวนเท่าไหร่เอ่ย โอเค หนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะใช้ไม้กวนนะคะ คนวนๆ Nasi lemak. Nasi minyak เข้ามันค่ะ Minyak แปลว่าค่ะ ก็หลังจากที่เราย้อมเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาตากไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ตากไว้ให้เราดูนะคะ อันนี้พอตากเสร็จก็เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อว่าให้สีที่มันเป็นส่วนเกินเนี่ยออกไปนะคะ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นกระจูดที่เราย้อมสีเสร็จแล้วนะคะ พอย้อมสีแล้วก็ล้างน้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็เอามาตากค่ะ แล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการตากประมาณ 1-2 วันนะคะ พอตากเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปเข้าเครื่องรีดนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะนำกระจูดที่ย้อมสีแล้วตากแห้งแล้วนะคะ ไปใส่ยางแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีดกันต่อเลยค่ะ ไปค่ะพี่ซูฟี่ ระวังมือนะคะ
ยังไม่ได้
ค่ะหลังจากเสร็จทุกกระบวนการขั้นตอนนะคะ หลังจากที่เราตากนะคะ จากการย้อมสีเสร็จเนี่ยก็จะนำมาสานนะคะ โดยเมาะซัวแล้วก็กายอเนี่ยก็ได้ทำการสาธิตให้เราดูค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะก็ได้ลงมือทำค่ะ แล้วก็นี่ก็คือผลงานนะคะ ที่เพื่อนกำลังทำอยู่ค่ะ